เอาเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะก็พบกับ Mokona Trigo part ที่ ห้า กันแล้วนะครับ โอเคตอนนี้เรามาอยู่ด้านนอกนะฮะ แล้วก็มีเรียกว่าลูกตาเพียบเลยนะครับ <laughs> มาถึงทำหัวขมำเลยเหรอ ใจเย็นนะมึงไล่หลังมาแล้ว ชิบหายแล้ว ตรงนี้มีลูกตานะครับ แล้วก็ทริโก้ไม่น่าจะมาได้ เพราะว่าเขากลัวนะฮะ ตาเป็นสีม่วงแล้ว เจนนะเฮีย เดี๋ยวผมเคลียร์ทางให้ ด้านล่างนี้เข็นได้ครับ น่าจะที่มาครับว่าลำบากยากเย็นแสนเข็น ลงไงวะ โอเค <laughs> เกือบลืมปุ่ม ชิบหายเนี่ยเหรอ มันดันไปบ้างไหมเนี่ย มันอ้าวพื้นก็ว่าพื้นมันก็ไม่ได้ลื่นนะน้อง <laughs> ทำไมน้องสปินอย่างนั้นวะ โอเค เข็นมาแล้วข้างหน้ายังมีอีกนะ โอ้โห เฮ้ จังหวะนี้ล่วงไปแล้วครับ บึ้มสู่ความเวิงว้าง เฮ้ยนั่นโอ้โหเกือบโดน เกือบ เฮ้ย อย่าเพิ่งอ้าวโอ้โหมีล่วงอย่างนี้ด้วยเหรอ โอ้โห ขวัญเอ้ยขวัญมา โอ้ไม่ หอนอะไรทริโก้ แล้วเราจะขึ้นยังไงอะ ยุทธยา รับเราที อะไรวะ เราต้องไปข้างหน้า แต่ว่าทริโก้ <laughs> ยังไงดีเพื่อน ยุทธยา <laughs> ลงมารับหน่อย ยื่นหางมารับหน่อยเร็ว มันจะยื่นหางทำไมวะ หรือว่าเราต้องไปทางนู้น มันไม่ได้นะ มันขาดแล้วเนี่ย มันเดิน <laughs> โคตรเสียวเลยตรงนี้ มันจะหล่นไหมเนี่ย โอ้โห สุดขอบแล้วนะ คือข้างหน้ามันไปได้ แต่ว่าไอทิโก้น่าจะไปถึง แต่เราอะไม่หรอก ไปไหมเฮีย โดดอย่างนี้ โดด Come on Come on อาปูติ ยังอีกเหรอ อย่าไปตื้อ โดด โดด jump you can do it just do it just so just อือโอ้ยกว่าจะเล้าหรือให้แม่งโดดได้จะพังไหมเนี่ย โอ้โหแล้วเป็นไม้แล้วหล่นนะน่ะหล่นนะน่ะโอ้ยอย่าเพิ่งตกอย่าเพิ่งตก เออ ไปก่อนละเพื่อน ดีมากแล้วกูไปยังไงดีเนี่ยเฮีย โทริโกกลับมารับหนูก่อน เออ นี่คือยื่นหน้ามารับเหรอ ได้เหรอ ถึงเหรอ ถอยก่อนครับ โอเค เตรียมโดด ผมมั่นใจในโทริโกะฉะนั้นโมโคนาทิโก้ฮึบโอ้แล้วสโลโอ้โหเกือบตก โอ้ยเหมือนโดนแขวนคอ จะผูกคอตาย ปล่อยทีเฮีย โอ้ย หายใจแทบไม่ออก เก่งมากเฮีย ไป เราไปต่อข้างหน้ามีอีกแล้วครับ โอเค คงต้องเข็นอีกรอบ เราดูว่าเข็น เข็นลงฝั่งนู้นเลย นะครับ แต่ว่าเราจะไปยังไง ทางนู้นมีโอเค นี่เข็นตกแล้วไอ้รางมันจะพังอีกไหมเนี่ย ไม่ตายเถอะเสียวมันหล่นเหลือเกิน ลงนี้นะ ถึงวะ ไม่ควรไม่ควรเราควรขึ้นก่อนแล้วโดด <laughs> เราไม่ควรแทงลงมาครับย่อ ทริโก้แป๊บนึงนะ กุ๊ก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 
Atiske gyukumu, austimi
ฉันค่อนข้างรู้สึกช็อกเลย
elutrikumu,
ที่ได้เห็นความลับของทริโก้แบบต่อหน้าต่อตา
nesa.
ความลับที่มันกลัวไอ้ลูกตานี้ใช่ไหม ไม่ต้องห่วงนะลูก ไม่ต้องห่วงนะ เราจะค่อยๆดันมันลงไป ว่าตรงนี้ไม่น่าจะหล่น ไอ้ตรงรางข้างหน้าเนี่ยมันควรจะหล่นโอเคถ้างั้นเราจะดันดันไปแล้วรีบวิ่งกลับมานะฮะ เออ เอ้ยมันเป็นที่ลาดอยู่ มันน่าจะปล่อยไหลได้เลยใช่ไหมจะได้ไม่ต้องรีบวิ่งกลับ ฮึบ สุดราง หล่นไปละจ้าถอยก่อนโอ้โหมันจะพังเอา อืม เอาเข้าไป หมดยังเออ พังอีก ให้มันสะใจกว่านี้ เอาสุดสายเลย เรียบร้อยครับ เรียกได้ว่าพังไม่เหลือชิ้นดีทริโก้ I need you I need you เอ้ยตรงนี้จะพังได้เหรอ ชิบหายทริโก้เราจะไปแล้วรับจีนในสวงอ่ งับไม่โดนกูตกลงไปตายแน่ โอ้โห อย่างนี้ก็มีด้วย น้ำตาจะไหลด้วยความซาบซึ้งทริโก้แล้วแม่งจะพังหมดแล้วเพื่อน อ้าว ดีมากเอออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ใจเย็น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 โอ้โหไม่ตื่นเต้นเลยวะเริ่มมาก็ตื่นเต้นเลยนะใจเย็นเพื่อนเราพยายามไปขึ้นไป ก่อนไว้ก่อนเฮียแป๊บนึงแป๊บนึงอุ้ยเหมือนจะหล่นเหมือนจะหล่นเหมือนจะหล่นอย่าเพิ่งหล่นทริโก้แป๊บนึงอย่าปีนขึ้นอ๋อจะเกาะตรงไหนได้อีกเนี่ย เฮียใจเย็น ใจเย็นใจเย็นข้างหน้ามีท่อนซุงมีท่อนซุงแล้วก็มีอะไรวะเนี่ยไหปลาร้า ไหแม่งบังอยู่เอาบังเอาบังเอาไหออกก่อนเอาบังเลยวะไป โอเคนี่ไง เฮียก่อไว้เฮียก่อท่อนซุงนี่เร็วๆปะโถเอ้ย ทีก็โอ้โหจะหล่นจะหล่นไม่ได้กูขึ้นแล้วกันเอางี้ เร็วๆ เออสุดยอด ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนจะหล่นแล้วเนี่ยจะหล่นแล้วเนี่ยโอ้โห พอดีเลย โอ้ เกือบไป โอ้โหเหมือนไม่รู้ร้อนรู้หนาว ขึ้นมาแล้วเกาต่อเลย <laughs> โอ้ยอย่าเพิ่งสะบัด โอ้โห อุตส่าห์รอดมาถึงขนาดนี้ถ้าสะบัดแล้วหล่นลงไปนี่เรียบร้อยเลยนะ เก่งมากทริโก้โอ้โห อีโซอีโซยเลยนะ เฮ้ย โอเค อย่างน้อยขึ้นมาได้แล้วครับรอดไปจังหวะนี้ รอดไปอีกปอหนึ่งเอาหัวทิ่มโอ้ย ถลายออกนอกรันเวย์อย่าเหยียบอย่าเหยียบ มาเพื่อน เดี๋ยวไปหาถังอร่อยให้กิน แหมทำงานดีขนาดนี้ โอ้โหขนลุกเลยอะช็อตที่มาแล้วงาบไม่โดนแล้วเกาะหางอะ โหน้ำตาจะไหลขอแชร์นะยะทริโก้มาได้ใช่ไหม น่าจะไม่เล็กไปสำหรับนาย โอเคทางนี้เพื่อน มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ไปกันโอ้ยมีอีกแล้วว่ะ ฝั่งขวานี่ก็มีครับเขาเรียกว่าระเบียงนั่นเองนะฮะ โอ้โห รู้สึกจะมีเยอะด้วยลูกตาเวรกรรม ข้างหน้านี้ก็มีอันหนึ่งอะทำไงดีวะ มีประตูฟ้าด้วย เฮ้ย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 ทีโก้ช่วยด้วยทีโก้ มันมาแล้ววะเอาไงดีวะ ทีโก้ฆ่ามันมอนเดี๋ยวโดนปลาหอกใส่ ไม่ แม่งมาแล้วจะปลาหอกแน่นอนตัวนี้ มันไม่เอ้ยอะไรอ่ะโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอามีขึ้นมาเฉย โอ้โหมีเสกคาถาด้วยพวกนี้มันเล่นของ ทิโก้ไม่กล้าไปมันมีลูกตาแน่เลยอ่ะ อย่าเพิ่งปานะเพื่อนแป๊บนึงนึงโอ้ผมว่าต้องหาทางต้องหาทางกำจัดลูกตาก่อน เฮ้ยอย่าอุ้ยโดนเฉยใจเย็นเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโดนอีกแล้วอย่าเพิ่ง อ๋อพลังบ้าบอเลยไม่เคยพบเห็นโอ้โหสุดยอดต้องมานั่งกดปุ่มเนี่ยให้มันหายไปนะเอ้ยมาแล้วอย่าเพิ่งโอ้โหประตูไม่อยู่ใกล้นี่ด้วยเวรกรรมอุ้ยเอาไงดีเอาไงดีจะโดนอืมนี่ผมวิ่งวนแล้วนะ เอ่อทางไหนวะ ทางไหนขึ้นไป พังที่นี่มันได้ใจเย็นนะเพื่อน เนี่ยแท่นลูกตามาอยู่เนี่ยพังไงดีวะเอ้ยอย่าเพิ่งอย่าอย่าโอ้โหไม่ก็ พังไงวะ พังไงวะมงแม่ง <laughs> ไปพังเอ้ยอย่าอู้โดนจับไม่โดนเอ้ยนั่นไงแล้วรัวรัวรัวแป้นรัวแป้นรัวแป้น อย่าแทงหลังแทงหลังเรียบร้อยฮะจังหวะนี้ ไป ผมว่าต้องหานี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วแป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมา โดดขึ้นทางนี้ก่อน มันไม่น่าจะตามขึ้นมาได้โอเค นี่ไงเรามีผีเสื้อด้วยนั่นไงเราถังอร่อยใจเย็นทีโก้เดี๋ยวก่อนนี่อะไรวะ นี่อะไรโซ่ โซ่ กด ต้องจับเหรอ นี่มันขึ้นไปไหนข้างบนไม่น่าใช่ต้องจับครับ แล้วก็เหวี่ยงใช่ไหม โอเคข้างหน้ามีลูกตานั่นไงผมเจอละต้องเหวี่ยงไปข้างหน้าแป๊บนึงนึงนี่มาเตรียมพร้อมวัน เดือน ปี ไปหรือเปล่าอืมช่วงนี้ชี้แนะฮะขึ้นมาขึ้นไปอย่าโดนอย่าโดนอย่าโดนโอ้โหโดนอีกแล้วเวรกรรม
Yetai
นี่ไงสัญลักษณ์แม่งอยู่
in diamante
ไอ้ ทีโก้มันก็เลยไม่ยอมมาไปไหนดีวะขอขึ้นตรงนี้ก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเอ้ยอย่าเพิ่งกลับอย่าเพิ่งกลับนี่ไงเออ
arene
จากนั้นก็โดดมาตรงนี้ มีลูกตาอยู่ทีโก้ไม่ยอมมาครับกลัวมากกลัวมากจังหวะนี้ถึงแล้ว มา อีบ้าเอ้ย ปฏิญาณไว้เลย ลูกตาพังเมื่อไหร่ พวกมึงโดนมาแล้วขอให้สนุกนะครับ โบะยังไงล่ะ โดนโดน หมดยัง เออเฮ้ยเหลืออีกตัวหนึ่งเพื่อน ฆ่ามัน เอ้ยโอ้โหโดนแทงเหรอโหแม่งทำทีโก้ว่ะชิบหายแล้ว ไม่เป็นไรทีโก้ลุยเองนะครับนี่ไงสู้มัน โอ้เรียกว่ากระเด็นไปสามวาเจ็ดวาเลยฮะจังหวะนี้ทื่อมาเลยเพื่อนเดี๋ยวสำรวจทางก่อน อันนี้ก็มาได้เว้ย เรียบร้อยครับหัวแตก <laughs> แหลกลาน แหมเล่นกับใครไม่เล่นไง ข้างหน้านี่ก็ไปได้ทางซ้ายนี่ก็มาได้ frame rate นี่เรียกได้ว่าตกแบบไม่รู้ตกไงละ ถ้าซื้อ พี สี่ Pro นี่จะจะช่วยได้ไหม เกี่ยวไหมฮะ ถามเนี่ยตอบดิ คุยกับใครอีกแล้วเนี่ย มีคันโยกครับผม เข้ามาเพื่อน ยังคลั่งอยู่ไหมจะได้ช่วย รูปไล้ลมเล้าอะไรเงี้ยมันคลั่งอยู่ครับโอเคเข้ามาเดี๋ยวรูปให้เทอริโก้ come on man เทอริโก้โอ้โหอันนี้อันใหญ่เลยแหละเพื่อน มีผีเสื้อด้วยอ่ะ ไงเดี๋ยวว่าต้องมีถังอร่อยให้ทริโก้ไม่ได้กินนานแล้วเนี่ย part นี้ไม่ได้กินเลย มีไหม มันมีผีเสื้ออยู่แถวนี้แสดงว่าต้องมี ข้างบนมีอะไรวะแป๊บนึงนะทริโก้มายังมาแล้ว เดี๋ยวรูปให้แป๊บนึง ขอขึ้นบนก่อนเวียนหัวเหมือนกันนะเนี่ย เอาทริโก้หายบ้าแล้วนี่โอ้ดีไว้หายเองเลย ขึ้นบนรางรถไฟ รางรถไฟแล้วก็ อ๋ออันนี้ก็ทางที่มาเมื่อกี้นี้มันก็กลับไปทางเดิมมาดิใช่ปะใช่ครับ แสดงว่าทางเอ้ยเจอถังอร่อยฝั่งนู้นทริโก้เพื่อน มีอาหารให้กินแล้วล่ะ ว้าว เอ้ยดีมากมาทางนี้มาทางซ้าย
Jawohl.
มันไม่ไปเว้ย ยังจะกลัวอีกเหรอแต่มันอยู่ไกลออกไปเลยนะ ยังกลัวอยู่ครับไกลออกไปเดี๋ยวนะผมหาทางแป๊บนึง มันมีนี่ไง มันมีลูกกรงแล้วก็มาทางนี้ แล้วก็ลงโซ่แล้วก็ลงไม้ แล้วก็ต้องขึ้นทางนี้แน่เลย ปัญหาคือเราจะขึ้นไปบนนั้นยังไง ไม่ยากทริโก้ come on มีถังอร่อยอยู่ข้างบนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขึ้นอย่าเพิ่งขึ้นมันได้กลิ่นแน่เลย <laughs> มันได้กลิ่นถังอร่อยครับ รอก่อนนะเฮ้ยอย่าเพิ่งโดดอย่าเพิ่งโดดอย่าเพิ่ง ยังไม่ทันจะปีนเลย รีบรีบรีบเดี๋ยวก่อนยังไม่ทันจะปีน อยากกินก็บอกเพื่อน น่ารักจังเลยชอบจัง ตัวนี้ขอสักตัวได้ไหม โดดเลยเพื่อน ถ้าอยากกินเราจัดให้ แต่นายต้องโดดก่อน <laughs> เพราะตูโดดไม่ถึง เออรอมากว่าชั่วโมงแล้วกว่าจะโดดโอ้โหสองถังเลยนะเพื่อน โอ้ต้องบอกเลยว่า combo set หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาท เอาไปหนึ่งชิ้นเอ้ยกินได้ด้วยว่ะ ไม่เท่จังวะอีกชิ้นหนึ่งนะ ถ้ากินนี่รักเลย รักเลยโอ้ยปาด ไปกินข้างล่างนะเพื่อนโอเคขอบใจที่ขึ้นมาส่ง นี่แหละผมว่าทางนี้แหละเป็นทางที่เราต้องไปต่อครับ นี่ไงกระเบื้องสีฟ้าพวกก็ว่า ไม่ต้องห่วงฉันคิดออกแล้ว นี่ไงสวมวิญญาณนาธานเดรกแป๊บนึงนะโอ้โหไกลมาก โอ้ผมว่าเนทน่าจะชอบอะที่เนี่ย <laughs> เอาจริงๆเลยนะ น่าจะได้ cross over กันนะ ถ้าเนทได้มาที่นี่รับรองทริโก้ไม่มีบ้านอยู่แน่นอนครับเรียกว่าเป็นคนไร้บ้านไปเลย ฮึบ ได้อยู่จังหวะนี้ แล้วก็ขึ้นสูงเข้าไว้เราจะไปซ้ายมือ เอานะสูงพอยังสูงสุดแล้วเนี่ยอย่าเพิ่งร้องทริโก้ เราเองอย่าหล่นนะ โหสภาพไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ ถ้าเป็นเนทนี่คงล่วงไปแล้ว <laughs> คือเนทอ้วนกว่านั่นเองนะฮะ โอเคลงมาข้างล่าง แล้วเราจะโดดถึงเหรอตรงนี้ มันเป็นที่อ๋อเออไม้โยกนี่หว่า ทำไงให้สูงกว่านี้วะ เดี๋ยวๆต้องยืนขอบขอบ นะ นะทำให้ไม้มันสูงขึ้น ถ้าโดดเพิ่มเอาได้เหรอ จริงดิ เอ้ยวิถีชาวบ้าน วิถีชาวบ้านสูงพอยัง น่าจะสูงพอแล้วโอเค ไปแล้วถึงพอดีจ้า โอ้ เสียวจังเลย โอ้ ข้างบนนะจ๊ะ ต้องทำลาย ไอ้ลูกตาอันนี้ให้ได้ทำลายยังไงวะ เอามือทุบเลยได้ไหมเอาตีนถีบไม่น่าได้หรือจะปีนสูงกว่านี้อีกล่ะ ทิโก้ไปคาบหินมันสักก้อนแล้วเหวี่ยงใส่ได้ไหม <laughs> นั่นน่ะง่ายกว่าเยอะ นี่มุมกล้องมันใบ้ครับเพราะต้องขึ้นไปข้างบน ใช่ไหมอันนี้เหยียบได้ ถูกต้องครับ แล้วก็ ตรงนี้เหมือนกระจกแตก ด้านซ้าย ด้านซ้ายก็แตก ยังไงวะคือต้องขึ้นตรงนี้เหรอ โอเค ขึ้นไม่ได้มันขึ้นไปเหยียบไม่ได้ ตรงนี้เหยียบได้ว่ะเอ้ยระวังกระจกบาดโอ้ให้ตายเถอะ สูงชิบหายเลย <laughs> คุณคุณไหม เฮ้ย จะตนจะจะหล่น จะหล่นกับจะตกรวมกัน กลายเป็นจะตนครับ แล้วก็ต้องปีนขึ้นฝั่ง นั่นไงมีกระจกแตกอีกอันหนึ่งฝั่งนู้น อันนี้มันโดดไปไม่ได้ คาดว่าน่าจะเสี่ยงเกินไป มันไปไม่ได้นะ <laughs> ลงก่อนก็ได้ครับ โอเค ไม่ได้จะขึ้นต่อปะโถเอ้ย จะลงมาเหยียบ เอ้ย โอ้ย เสียวเหลือเกิน อะไรจะมือแข็งแรงขนาดนั้นเพื่อน ซิโก้นี่ยืนให้กำลังใจอย่างเดียวครับ ไม่ช่วยงานปะโถเอ้ย โอเค มาขวา แล้วขึ้นตรงนี้ จัดไป แล้วก็ เอ้ย ขึ้นไม่ได้ ต้องมาฝั่งนี้ก่อน แล้วก็ขึ้น ถูกต้อง โอ้โห กว่าจะปีนถึง เรียกได้ว่ารากงอก ต้องลง ข้างบนขึ้นได้ครับ โอเค เราแหงตรงนี้ ใจเย็นนะ แล้วก็ไปขวา แล้วก็ปีนขึ้น แล้วขึ้นไปชั้นบน ถูกต้อง ถูกเผงเลย โอเค ไป อีกนิดเดียว ฮึบ เออ อย่างนั้นแหละเพื่อน แล้วก็ไปไหนต่อ ขึ้นตรงนู้นเหรอ โอเค เรามาพักตรงนี้ก่อน ทีนี้มาดูว่าเราจะทำลายมันได้ยังไงบ้าง ต้องขึ้นข้างบนอีกเหรอ หรือว่าเราเหวี่ยงไอ้ไอ้ก้อนนี้ให้มันไปทุบลูกตาได้ อาจจะเป็นได้นะ แต่เราขึ้นที่สูงไว้ก่อนครับ อาจจะเจออะไรดี เฮ้ย นี่มันร่วงลงมาแล้วเนี่ย โอ้โห แรงโน้มถ่วง เราน่าจะเหวี่ยงแล้วก็ทำลายมันได้นะ ได้ปะวะ อาจจะมีอะไรให้เหวี่ยงอยู่ข้างบนหรือเปล่า เพราะมันขึ้นไปเลยนั่นไง เฮ้ย ใช่วะ คันโยกปะน่ะ ข้างบนน่าจะใช่นะ น่าจะคันโยกเลยแหละ โอ้โห ขึ้นสูงมาก คิดถึงขาลงด้วยนะเพื่อน เราจะลงยังไง บ้าเอ้ย โอเค มันสูงมากเลยผมเสียวขา เสียวไข่หมดแล้วเนี่ย ไม่ใช่นะล้อเล่นครับ Come on man โอ้ย นี่ไง สุดท้ายแล้ว สูงจัดประหยัดจริง สิ่งขนองนาเลยฮะ โอเค แล้วมันก็มีคันโยก มันเป็นคันโยกอะไรวะ ไอสายนี้มัน อ๋อ นี่อาจจะเหวี่ยงก็ได้ หรือไม่ก็ปลดลงไปเลย ทริโก้ คอยดูนะเพื่อน ไม่ใช่ว่าปลดปุ๊บ เราพังไปด้วยนะ เฮ้ย อ๋อ อย่างนี้เลยเหรอ ทริโก้ ดู จงดู เรียบร้อยฮะ นั่น เคลียร์แล้วเพื่อน ยังไง <laughs> ทีนี้นายยังไงดี นายมารับเราได้ไหม ยังกลัวอยู่อีกเหรอ บ้า ไม่มีอะไร มึงอะคิดมาก มึงคิดมาก ไปไหนเพื่อน จะโดดมา ฝั่งตรงนี้ก็มีที่เหยียบนี่หว่า เอ้ย นั่นแหละ โอ้โห แล้วเราเราโดดแบบลงไปเลยได้ไหม <laughs> ขี้เกียจไต่ลงนั่นมันเตรียมรับแล้วอะเอานะเอาจริงนะ ฮึบ โอ้ โหจับตูดพอดีว่ะ ขอบคุณมากเพื่อน ทีนี้ หันหลังกลับนะ ติดตุดติดตุด เยติดตุดหันหลังหันหลังหันหลัง balance ดีๆนะเพื่อน เอ้ยมาว่ะระวังหล่นระวังหล่นตีนแมวจริงๆหมอนี่โอเคเตรียมโดดนะ เตรียมโดดนะ โอ้ยโอ้ยเสียวจริงๆเลย ข้างหน้าอีกเพื่อนไม่ไกลไม่ไกล โดดอีก ดี โอเคอีกทีนึง ใจเย็นด้วยเพื่อนเดี๋ยวได้เดี๋ยวได้ถังอร่อยนะ เจบจิ โดด อีติ๊ก มันเหมือนมีอะไรอยู่ข้างบนนั้นด้วยครับ เป็นโอ้โหแผ่นป้ายว่ะเดี๋ยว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 ไปเคลียร์ให้ก่อนนะใจเย็น โหมีไหเพียบ อยากกินไหไหมเพื่อน ไม่น่าจะกินได้ เอานี่ออกแป๊บมันกลัวนะครับใจเย็นๆแต่เดี๋ยวก่อน ดันไป จะโดนสายนี่เกี่ยวตกไปด้วยปะเนี่ย ล่วง ไม่ล่วงล่วงเรียบร้อยครับ อีติ๊ก come on อีติ๊ก เออเอ้ยโอ้บอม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  come on man จับมือฉันไว้แล้วไปด้วยกัน เฮ้ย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 จะพังไหมเนี่ยจะพังไหมเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเกาะไปด้วยไปด้วยไปด้วยโอ้ shit โอ้โหเฮ้ยมันจะหล่นนะน่ะมันจะหล่นเพื่อนเพื่อนอ้าว โอ้โหตึกอย่างสูงอย่างสูง จะหล่นจะหล่นเออ เฮ้ยโดดอีกโดดอีกจะปิวตกจะปิว เอ้าตรงนี้ได้เหรอ โอ้ แล้วตรงข้างหน้าอะไรอ่ะโอ้มีสะพานปิดครับ ไปไหมเพื่อนไปไหม ไปได้นะโดดเลยเพื่อน โดด อย่าตีตูด ไม่โดดเหรอ เดี๋ยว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  ดูก่อนระยะทางมันก็ไกลอยู่นะ แรงเหวี่ยงอาจจะถึงแต่ว่า ไอ้ tower นี่ไม่รู้จะกันได้หรือเปล่า หรือว่ายังไม่ ยังไม่โดดเหรอ ข้างหลังมีอ้าวมีที่ปีนนั่นไงเห็นละ อยู่นี่ก่อนนะเพื่อน แป๊บหนึ่ง น่ามีที่ปีนข้างล่างนี่ครับเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นไต่หางมันลงไป โอ้ยอย่าดีดหางนะ อย่าจักกะจีนะ ผมว่าโดดข้ามเลยก็ได้นะใช่ปะ เดี๋ยวเดี๋ยว มันหาเหลี่ยม เออ ถูกต้องอุ้ยเกือบไปฮะช่วงนี้ โอเค แล้วเราจะ ผมว่ามันไปฝั่งนู้นแน่ๆแต่เราทำยังไงให้ไปฝั่งนู้นได้วะ ดูดูแล้วนะ มันไกลมวก ลำพังไอ้ทริโก้ไม่รู้จะไปได้หรือเปล่าเลย ทีนี้เราขึ้นมาก่อนแล้วกันครับ อาจจะมีปีกให้เราบินก็ได้ มันช่างลำบากยากเย็นขนาดนี้ ต <laughs> กลงเราจะหนีหรือหรือเราจะพาใครหนีวะเนี่ย เนื้อเรื่องมันยังไม่เปิดเผยอะไรมากนะครับน่าจะต้องเล่นไปเรื่อยนะ น่าได้รู้เพิ่ม มาซ้ายครับ ยังอยู่ใช่ไหม <laughs> มองมองตาม โอ้โหแล้วเราจะเข้าไปไหนวะเนี่ยเอา มันแพนกล้องมาฝั่งนี้ครับ ว่าไง
Are you kidding? Akiana rege za isebe na ich.
ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวกลับมา มาทำเป็นออดเป็นอ้อน รอก่อนแป๊บหนึ่ง เราหาทางให้ ใจเย็นๆต้องเข้ามานี่อุ๊ยโอ้โหเกือบตก ไม่รู้ว่ามันมีหลุมด้วย โอเค ทีนี้โอ้โหเรามาลุยเดี่ยวแล้วเนี่ยทริโก้มาไม่ได้ครับ หนึ่งเลยคือประตูเล็กมาก ไม่สามารถครับ โอ้ยคุณเจออีกแล้วเหรอแล้วทริโก้มาไม่ได้ด้วย เฮ้ยประตูอยู่นี่ โอเคประตูอยู่นี่ออกห่างเข้าไว้ ผมว่าเดินผ่านว่าอุ้ยไม่ยังไม่ทันอะไรเลยยังไม่ทันเลยฮึบนี่ไงไม่ได้แดกบอกเลยข้างบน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 ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน ประตูปิดอ่ะนะ ประตูปิด โอ้ชิบหายแล้วทางนี้ไม่มีที่ขึ้นด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมาแล้วมาแล้วมาแล้วไอ้โดดนี่ไงอุ้ยชนเวรกรรมประตูอยู่ไกลไม่ต้องห่วง ทิมหลังได้ ทิมหลังได้แล้วเร็วเรียบร้อยฮะโอเคแสดงว่าไม่ใช่ทางนี้เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวประตูนี้มันปิดครับเปิดไม่ได้ใช่ปะไม่ได้โอเคอย่าพึ่งเอ้ยอย่าอู้ทางไหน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  ดูดีๆดูดีๆ น่าจะตรงกลางแน่ๆเลยนี่ไงเจอแล้ว อย่าพึ่งเอ้ยมีอะไรครับคันโยกจัดไปฮะเปิดประตูแน่นอน เร็วๆโอ้ โอเค นั่นไงโหต้องกลับไปทางเดิมอุ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวโดนอะไรวะ เฮ้ยโดนจับเหรอ ใจเย็นโอ้โหโอ้โหโดนในเวทนี่เองเวรกรรมอย่าอย่าโอ้ เดี๋ยวตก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  <laughs> อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา แม่งเอามือไล่หลังมาเลยนะ ปะโถเอ้ย ฟิโก้ ฉันออกมาหานายแล้วโอ้โหยังจะมีอีกเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลบ ไม่มันจะปาใส่ทิโก้ชิบหายแล้วอย่า อย่าว้าวมันนี่ก็ทำไมโอ้โหไม่ได้จับหรอกบอกเลยมานี่ครับฝั่งนี้ ปาใส่ทิโก้อยู่ หายแล้วไม่ได้เราต้องรีบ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  รีบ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 ประตูอยู่นี่ด้วยชิบหายแล้ว นี่มันให้มันจับไม่ได้เนี่ยจับที่ตายแน่นอนอุ้ยเดี๋ยวโอเคมาดึงประตูเดี๋ยวไล่ไปใส่กูอีกนะ ดึงประตูไหนทีนี้ อ่าฝั่งขวา ขวาสุดแน่ๆชั้นบนสุด ชั้นบนสุด ทางไหนวะ หรือว่าจะเป็นข้างล่างนี้ข้างล่างนี้ไม่น่าใช่นี่มันทางที่เราเข้ามาถูกต้องไหมข้างบน โอเคข้างบนแน่นอน โหหน้าประตูเลยเนี่ยอุ้ยว่าเสียวมากเร็ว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  โอเคโอเคอุ้ยมีอีกตัวเหรอใจเย็นเอ้ยไม่ได้แดก มาครับทางนี้ประตูเปิดแล้ว เลี้ยวขวาไปชวบต้องบอกเลยว่าทริโก้ไม่อยู่นะนี่ไงทางข้ามโอเค ไปฮะ เร็ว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  พี่ก็บอกอยากข้ามฝั่งแล้ว เราจะข้ามด้วยวิธีนี้เนี่ยนะพุ่งไป <laughs> หัวทิ่มเฉย อะไรวะเนี่ยทุลักทุเลสุดๆทางนี้นะโอ้ ถึงก็วะ โหดูสภาพมันก็ ไกลใช้ย่อยโคตรๆหมายความว่าไกลใช้ย่อยโคตรเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเวรกรรม หายเอ้ยมีพังด้วยก็ไม่บอก ทีนี้ผมว่า ไม่น่าจะไปได้ <laughs> เอาทางนี้แล้วกันเอาอ้อมๆหน่อย ผมว่ามันน่าจะพัง โดยเฉพาะตรงกลางเนี่ย พังปะวะ ไม่พัง ทิโก้โหโดนหอกปักหลังอยู่อะ แม่โว้ย มันเขี้ยวเลยอะไรโอ้โหพังเฉยครับดีนะไม่มาทางนี้ <laughs> ชิบหายอะไรนิดเดียวผมว่าตรงนี้พังแน่นอนเราอ้อมดีกว่าโอเคนะ โอเคครับประตูอยู่ทางนู้นสะพานเราต้องไปเอามันลงมา ดูที่ไหนวิธีหนึ่ง ก่อนอื่นเราต้องข้ามนี้ก่อนถึงปะวะทำไมมันแลดูไกลๆจังเลย เอาวะ ไม่ถึงมันก็ต้องถึง ไปให้สุดขอบ ฮึบโอ้โหติดพอดีเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหัดเฉย โอ้โหแล้วปีนยังไงทีนี้ วิกฤตแล้วกู ไม่ได้ทริโก้ อย่าบอก อย่าบอก มาจริงเหรอโอ้ นี่ไงเกาะสะพานกันเลยครับช่วงนี้ แล้วเรายังไงดี ตกไหมนะเพื่อน เรา ข้างล่างโอ้โหหอกปักหลังอยู่สองชิ้นผู้ชมครับ เอาไงวะเราอะ ลงเหรอ ลงได้เหรอ มันมาถึงจุดนี้แล้วเอาหางกองกินเลย โอ้สุดยอดไปเลยเพื่อน โอเค เกาะไว้ก่อนเกาะไว้ก่อนเดี๋ยวหาทางเปิดหาทางเปิดหาทางเปิด โอ้ my god โอ้ my god ตะเกียกตะกายทุ่มเททุ่มเทเธอทุกอย่าง ผลลัพธ์ของความจืดจางเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนก่อนจะไปก่อนจะไป อย่าเพิ่งขยับมากอยู่เฉยๆก่อนได้ไหมโอ้เป็นพอยนี่หรือเปล่ามานี่อ่ะไหนๆก็ไหนๆทางผ่านดึงออกแล้วกัน เออโอเคอีกอันหนึ่งใจเย็นเพื่อนใจเย็นดึงออกให้เรารู้ว่านายเจ็บเรารู้ว่านายเจ็บโอเค ลูบให้ก่อน อีซอยซอยอีซอยซอยลูบให้ลูบให้โอเคไม่เอาพอละ จากนั้น ไหนวะมีบันไดโอเคเห็นบันไดแล้วใจเย็น โอ้โหหรือว่าเราโดดถึงวะ ไม่ถึงนะเนี่ยไปเงือเกาะอะไรไม่ได้เลยหัวนั่นไงหัวทิ่มจนได้ มานี่ไงสะพานคันโยกอยู่ไหนวะ ไม่มีตรงนี้ไม่มี เราขึ้นบันไดรอก่อนนะเพื่อนนิดเดียวนิดเดียวไม่เจ็บไม่เจ็บ มาครับเอานี่ไงคันโยกโอ้โหไม่นึกว่าจะใกล้ขนาดนี้ไม่นึกว่าจะใกล้ขนาดนี้ อย่าตกโอ้ชิต ขึ้นมาได้ไหม ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วหัวใจกูจะวาย โอ้ แกน่าจะรอดละเราไปดูข้างบนนี่มีอะไรปะ บ่มีหยังดอกก็นอกสายตา อืมมีแต่คบเพลิงคบไฟ นี่มันก็ทางเดิม โอ้ไม่มีอะไรจริงอ่ะเดี๋ยวก็มีอ่ะนะ ฮึบอุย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 ฮึบ <laughs> มาแล้วทริโก้ โอ้จากนี้ก็เราได้เข้ามาในไหนอีกแล้วก็ไม่รู้ครับ โอ้ เหนื่อยเนาะทริโก้นายเหนื่อยไหม มานี่เดี๋ยวลูบหลังให้รู้สึกว่านายจะโดนมันหนักเหลือเกินนะ
いそ、いそい。
อีโซอีโซยเอาครับสำหรับโทริโกะใน part นี้ก็ขอจบไว้นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน part หน้า The Last Guardian นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะฮะซีเกที่ได้อยู่ดีไปแล้วไหนนะ
いそいそい。いそいそい。
เชียร์ไปครับผม